ช่องของเราเป็นช่องที่นำเสนอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต และความสุขในความทรงจำกับศิลปินดาราที่ท่านชื่นชอบ หากถูกใจในการนำเสนอช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ
ยอมรับค่ะว่ารู้สึกกดดันกับการวางแผนให้น้องสาวแหม่มคัทลียากลับคืนสู่วงการอีกครั้งค่ะ แต่พี่ชายที่แสนดีวิลลี่ก็ไม่หวั่นค่ะ เพราะตอนนี้เตรียมงานไว้บ้างแล้ว โดยงานแรกของแหม่มจะกลับมาทำหน้าที่พิธีกรรายการวาไรตี้ในแบบที่น้องสาวคนสวยถนัดที่สุดค่ะ
ก็กดดันเหมือนกันนะ เพราะว่า รูปแบบที่เราจะต้องทำให้น้องแหม่มเนี่ย กับรายการของเขาถ้าเกิดว่าเขาทำขึ้นมาเนี่ยนะเขาต้องเป็นคนคุมเอง เขาต้องเป็นคนคุมเองเขาต้องเป็นคนคิดเองแล้วก็นำเสนอเรื่องราวต่างๆเองน่าจะเป็นวาไรตี้อย่างที่บอกไว้แล้วบอกว่าจริงๆถ้าเกิดว่าถ้าเป็นเกมโชว์เราจะไม่ถนัดใช่ไหมว่าเราเคยทำมาแล้วแล้วก็ให้พี่ตาทำเถอะเพราะว่าเราทำไม่ไหวว่าทำแล้วไม่สนุกอ่ะใช่ไหมพี่ตาทำแล้วสนุก ของเราก็เป็นเน้นวาไรตี้ซะดีกว่าวาไรตี้มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ไปเรื่อยๆของเรานะฮะ
นอกจากรายการวาไรตี้ที่จะมีแหม่มเป็นพิธีกรแล้วนะคะ หนุ่มวิลลี่ยังวางแผนทำรายการคู่กับน้องสาว ที่เจ้าตัวตั้งใจไว้นานแล้วค่ะ เพราะตั้งแต่เข้าสู่วงการมาก็ยังไม่มีโอกาสสักที
เคยคิดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเรายังไม่เคยทำด้วยกัน นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าได้ทำด้วยกันเราคงสนุกดีรายการของผมเนี่ยมันมีอันนึงที่ผมอยากทำที่ทำคู่กับแหม่ม นะฮะก็ยังเสนอรอรอจังหวะของช่องอยู่เสนอทุกช่องอะครับ จริงๆแล้วแต่ว่าช่องไหนปรับผังทานมีเวลาให้เราอยู่สองคนด้วยกัน
หากว่ารายการของสองพี่น้องคู่นี้เกิดขึ้นจริงค่ะ แฟนคลับครอบครัวแมคอินทอชคงจะปลื้มใจน่าดู เอาเป็นว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะคะ ยู บี ซี Insight ไม่พลาดที่จะนำมารายงานให้ทราบอย่างแน่นอน
ตามไปทางนี้เลยครับห้องอ่านทางนู้นครับเข้าไปข้างในครับ
หลังจากที่ท่านได้รับชมคลิปวิดีโอนี้จบแล้วทุกท่านจะมีความสุขความอิ่มเอมใจพร้อมกับรอยยิ้มกันนะคะ